แล้วมันเป็นด้านขวา
คือจริงๆแล้วก็อยากให้เอาไปใช้ประโยชน์ด้านการศึกษาหรือว่าการแบบว่าในสถานการณ์คับขันต้องขอความช่วยเหลือจากผู้พ่อแม่ผู้ปกครองหรือเพื่อนอะไรอย่างงี้นะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะเอาไปทำอะไรก็ของมันนะเหมือนเวลาเราใส่บาตรพระนะพระจะเอาไปเททิ้งก็เรื่องของพระนะฮะให้เขาแล้วก็ ก็แล้วไปนะ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ GayGet ทางช่อง GayGet และ หนึ่งร้อยแปด Share นะครับวันนี้เราอยู่กับโทรศัพท์ Samsung Galaxy S ห้า นะครับเอ่อโทรศัพท์ที่เป็นเรือธงของ Samsung ในสมัยโน้นแหละ <laughs> สมัยที่เขาเปิดตัวนะประมาณ อู้กี่ปีมาแล้ววะน่าจะเกือบสิบปีนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เขาถึง เอส ยี่สิบสอง แล้วนะซึ่งเอ่อเราไม่ได้ซื้อมานะครับแต่ว่าได้รับอภินันทนาการมาจากเพื่อนรักท่านหนึ่งนะฮะก็คือท่านนี้ <laughs> คุณกันนี่นะครับเจ้าของร้านเจ้าของธุรกิจหลายอย่างนะอ่าก็ไปติดตามสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ Line หรือว่าเอ่อ ไอ จี หรือว่า Facebook ดังกล่าวนี้นะครับทริงอ่ะโอเคให้เครดิตเขานิดนึงนะฮะก็ ที่เราขอมาเนี่ยเพราะว่ามีน้องในกลุ่มคนหนึ่งนะครับเขาไม่มีโทรศัพท์ใช้นะครับแล้วคราวนี้ช่วงนี้เราก็เป็นบ้าเกมนะครับเป็นบ้าเล่นเกมนะ <laughs> ซึ่งเกมเดียวที่เราเล่นอยู่ช่วงนี้ก็คือเกม ROV นะครับดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราคาดหวังว่าเครื่องนี้ควรจะทำได้อาจจะไม่ได้ทำได้ดีที่สุดแน่นอนเพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์เก่าอย่างที่บอกนะครับแต่ว่าให้มันดีกว่าที่ไม่มีอะไรเลยนะฮะหรือว่าที่น้องเขามีอยู่นะจริงๆก็ไม่ไม่ถึงกับว่าทั้งบ้านไม่มีเลยนะเออจริงๆเขาก็มีของคุณแม่เขามาใช้แก้ขัดอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเออเรา เราเรา observe แล้วสังเกตการแล้วมันมันสู้เครื่องนี้ไม่ได้นะครับสำหรับเครื่องของน้องเขานะอ่ะโอเคนะฮะก็ สำหรับสเปคที่เราดูเนี่ยมีอยู่แค่ อย่างเดียวเออสองสองเรื่องนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่แฟน Android เนาะ <laughs> แล้วเด็กๆที่ใช้ Android เนี่ยมันก็ไม่ได้รู้เรื่องของ ซี พี ยู อะไรต่างๆเลยนะครับ Snapdragon เอ่อนั่นนี่โน่นต่างๆมันก็ไม่รู้จักนะครับมันดูแค่ว่าแรมเท่าไหร่รอมเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะบอกเพื่อนๆสื่อสารให้เพื่อนๆฟังเช่นเดียวกับที่เด็กๆมัน มันมันโปรแกรมเรามานะครับ <laughs> ก็คือเครื่องนี้อยู่ที่แรมสองกิกะไบต์นะครับส่วนรอมเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นสิบหกหรือสามสิบสองนะครับจริงๆเปิด ซี พี ยู โหลดโหลดแอป ซี พี ยู แซด มาแล้วก็เปิดดูก็จะทราบทุกอย่างเลยนะแบบนี้เลยนะครับแต่ว่า เออ นั่นแหละ ขี้เกียจโหลดมานะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นแรม เอ่อ เออ รอม สิบหก กิกนะ หน่วยความจำ สิบหก กิกจริงอย่างเงี้ย มันก็คือน้อยมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ต่างๆเนี่ยเราต้องสงวนไว้ให้เกม ROV เท่านั้นนะ เพราะว่า ROV เนี่ยก็เกือบ หก กิกะไบต์เข้าไปแล้วนะครับ ในจะระบบปฏิบัติการนี้นั่นโนนต่างๆอีกนะ อ่า โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนที่เข้าเกมนะ ไม่ใช่โหลดเกมนะ ไม่ใช่โหลดเกม ไม่ใช่โหลดทรัพยากรนะครับ อันนั้นเราทำไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งใช้เวลา มากอยู่เหมือนกัน น่าจะเกือบหนึ่งชั่วโมงนะฮะ อ่ะ โอเค ไปดูกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะเทียบกับ เอ่อ iPhone สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งมัน มัน มันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าจะให้ดูว่า เอิ่ม เอิ่ม อะไรนะ <laughs> particle นะครับ เออ การปรับสูงปรับต่ำอะไรเงี้ย การปรับสูงของเครื่องนี้กับปรับปรับต่ำสุดของเครื่องนี้มัน มันเหมือนหรือต่างกันยังไง มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เออ แค่ แค่คำมันก็ไม่เหมือนอยู่แล้วนะฮะ อันนี้สูง อันนี้ต่ำ อะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแบบ particle ความละเอียดอะไรเงี้ย ที่แบบปรับต่างกันเนี่ย มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ ดูนะ อันนี้เปิดเข้าเกมครั้งแรกนะ เดี๋ยว เคลียร์รอม เคลียร์แรมกัน ดูนะ ยังไม่เสร็จเลยนะ แล้วดูอันนี้นะ อันนี้เปิดทีหลัง หลังแบบนานมาก เกือบจะหนึ่งนาทีอะ โหลดเสร็จก่อนนะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะเล่นโหมด อ่า Abyssal Clash นะครับ ก็คือเป็นแบบเลนเดียวใหญ่ๆเนาะ แล้วก็ฝั่งเราเนี่ยก็เอาห้าเนาะ เป็นเราคนหนึ่ง แล้วก็บอทอีกสี่นะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็เอาเป็นบอท ห้าเนาะ เพื่อจะได้เห็นตอนที่มันนัวกัน ตอนที่มันแบบว่า team fight กัน มั่วๆกันอะไรเงี้ย มัน มัน เอ่อ แล้วแบบต่างคนต่างเอาศาสตร์เอาติใส่กัน แล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์นี่นั่นโน่นเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้วมา มาดูไปพร้อมๆกันเกี่ยวกับ เอ่อ ความหน่วง ความแหลกต่างๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูเครื่องนี้ก่อนละกันเนาะ โอเค เอ่อ Abyssal Clash เราจะต้องดูผ่านหน้าจอโหมด ปกติ แล้วก็ บันเทิง Abyssal Clash เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ Abyssal Clash อ่า โอเค เนี่ย แค่นี้ก็ ก็จะสังเกตเห็นแล้วนะครับ ว่ามัน มันกดแบบ response มันช้ามากอะ่ะ เออ ปฏิกิริยาการตอบสนองของมันค่อนข้างที่จะช้ามากนะครับ ซึ่งเป็นปกตินะฮะ อืม เอ่อ รู้สึกว่ามือสองเนี่ยจะขายอยู่ไม่ถึงพันเนาะ อ่ะ นี่คือความ ความไม่โอเคของ ของโหมดนี้ ก็คือมันจะสุ่มฮีโร่มาให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแต่ละครั้งเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เป็นสมาชิกพรามเนี่ย มันจะใช้เพชรจำนวน สิบ เม็ดด้วยกันนะ อืม ซึ่งตัว เราเราว่านะ ส่วนตัวเราคิดว่าโหมดเนี้ยมันต้องใช้ฮีโร่ที่ยิงไกลๆนะครับ เออก็ไม่ว่าจะเป็น mage หรือว่าจะเป็น carry อะไรแบบนี้นะ ถ้าเป็นตัวตีใกล้นี่เราว่าเสียเปรียบนะ รวมทั้ง หนึ่งหนึ่ง ด้วยเช่นกันนะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะครับ คอหอสตนะ อ่ะ ไปเลยนะฮะ ไม่ได้เทียบกันแบบ แบบแบบหมัดต่อหมัดนะ เพราะว่า เออกล้องมันก็ถ่ายได้เฟรมแค่นี้ แล้วก็ไม่อยากจะให้เด็กๆมา มาช่วยด้วยนะฮะ ทำเองคนเดียวนะ อืม ก็ดูเอาแล้วกันจับเวลาเองนะครับ ว่าอันเนี้ยหน้า หน้าเนี้ยมันเรียกว่าหน้าอะไร หน้าที่แบบว่าบอกว่าใครเจอกับใครบ้างอะไรเงี้ย เออ หน้าเนี้ยใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ แล้วเราเป็นลำดับที่เท่าไหร่ในการโหลดเต็มอะไรแบบนี้ ซึ่ง ซึ่งบอทอะนะ มันจะโหลดไอ้นี่อยู่แล้ว เราจะต้องดูในจอ บอทนะมันโหลดเร็วอยู่แล้วนะครับ อ่ะ อย่า อย่าโฟกัสการ skill การเล่นอะไรนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือเราก็ไม่ได้เล่นเก่งนะ สองก็คือเราเล่นแบบ ผ่านหน้าจอเรามองผ่านหน้าจอของเอ่อโทรศัพท์ที่ใช้ถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ เฮ้ย เล่นได้นะ เมื่อ เมื่อสักครู่ให้ ให้ เอ่อ น้องเขาชื่อครับนะ เอ้ย ไม่บอกชื่อดิ บอกไปแล้วอะ ไม่เป็นไรนะ <laughs> เออ ให้น้องเขาลองเล่นไปแล้วพอได้อยู่นะฮะ เออ แต่อันนี้คืออย่างที่บอกนะ ปรับต่ำลืมให้ดูว่า ว่าต่ำจริง อาจจะไม่ได้เล่นจนจบเกมนะครับ พอ พอจะเห็นแล้วเนาะ เมื่อ เมื่อสักครู่มันมีการบวกบวกนัวๆกันแบบ เยอะอยู่ใช่ไหม หลาย หลายตัวอยู่ใช่ไหม ดูสาด skill ไปข้างหลัง <laughs> อ้าย เดี๋ยว เอาฮิวก่อน เรา เราไม่แน่ใจว่ามันชัดแค่ไหนนะฮะ อ้าวตาย เราไม่แน่ใจว่าถ้าดูแบบตรงๆผ่านหน้าจอเนี่ยมันชัดแค่ไหน มันก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ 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 ได้อยู่คนธรรมดา ไม่ใช่ได้อยู่กระเทยนะ <laughs> อ่ะ โอเคนะครับ เอาแค่นี้พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามัน เอ่อ มันปรับต่ำจริงๆ ปรับต่ำทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งความละเอียด ทั้ง frame rate แล้วก็ particle อะไรต่างๆนะ โอ้ เมื่อ เมื่อสักครู่ ถ้า ถ้าสังเกตให้ดีนะ เวลาเราเข้าไปในหญ้านะครับ หญ้ามันก็จะอยู่เหมือนเดิมนะ ในขณะที่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ย ถ้ามาดูของ iPhone นะครับ หญ้าเนี่ยมันจะพลิ้วตามการมุดของเข้าไปของเราเลยนะ มัน มันจะไม่แข็งแข็ง อ่ะ อ่า อันนี้คือการปรับนะครับ อ่า การปรับเพื่อให้มันเล่นได้ราบรื่นมากที่สุดนะ สำหรับโทรศัพท์แบบเก่าๆ รุ่นเก่าๆแบบนี้นะฮะ อ่า ก็ภาพ เอช ดี เนี่ยก็ปรับเป็นมาตรฐานนะครับ ภาพ อ่า การแสดงผลก็ปรับเป็นต่ำมาก แล้วก็ particle หรือว่าพวกหญ้าพวก เอ่อ อะไรเงี้ย ก็คือปรับต่ำ แล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือเค้าโครงของตัวฮีโร่อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เปิดนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของ iPhone สิบเอ็ด บ้างนะครับ ซึ่ง เอ่อ เราจะไม่ลืม อ่ะ ให้ดูก่อนว่าเราปรับไว้แค่ไหนนะครับ ก็ปรับสูงมากนะสำหรับภาพ เอช ดี นะครับ แล้วก็การแสดงผลเนี่ยปรับไว้สูงเนาะ Particle ก็ปรับไว้เป็นสูงมากนะครับ Particle ก็แบบพวกกอหญ้าป่าหญ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่า เอ่อ Abyssal Clash สร้างห้องสร้างห้อง Abyssal Clash นะครับ แล้วก็เพิ่ม อย่ามาแบ่งบังแสง แล้วก็เพิ่ม เอ่อ ตัวเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะให้ให้สังเกตที่หญ้านะครับ อ่า โอเค เป็น carry เป็น mage อะไรเงี้ย โอเค ไปเล่นได้เลย นอกเรื่องนิดนึงนะ แถม แถมเป็นทิปเหมือนเดิมนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าอย่าโฟกัสฝีมือนะฮะ โอ้หญ้ามันก็ไม่โยกว่ะอันนี้นะ แต่ว่าถ้าเป็นโหมด ห้า วี ห้า หรือว่าโหมดแรงเนี่ย หญ้ามันจะพิ้วเลยนะ เวลาเราเข้าไปในในพุ่มอะไรเงี้ยนะครับ เคยสังเกตไหมต่อ เออ เพราะว่าสังเกตดู เวลาเราเข้าไปในพุ่มนี่หญ้ามันจะแบบโยกโยกตามเลย คือถามว่ามันส่งผลอะไรกับการเล่นไหมก็ไม่ส่งหรอกนะฮะ
ภาพสวย
ใช่ใช่มันมันเขาเรียกว่ามันเป็นอรรถรสอืม อ่านี่นี่นี่อันนี้ก็คือการแบบนัวกันอยู่นะฮะ ไว้ไว้ <laughs> เห็นไหมล่ะปิดอ่ะ หนีก่อน อุ้ย เอ้ย ใครดึงอะไรยังไงวะ มันมีตัวดึงด้วยเหรอ มันมีแกรกด้วยเหรอ
นี่นะ
อ๋อเหรอ มีหน้าเกี่ยว เกี่ยวธนะไม่เกี่ยว
ทำไมพี่ไม่ลองหมดฝึก
โหมดฝึก ไม่ โหมดฝึก โหมดฝึก เอ่อ โหมดฝึก Abyssal เหรอ โหมดฝึกอะไร ไม่ ที่พี่เอาเลือกโหมดนี้ เพราะว่ามันเป็นเลนเดียว แล้วมันจะได้มาบวกกันเยอะๆ มันจะได้โชว์ว่าแบบ เฮ้ย กราฟิกมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย อืม เข้าใจความหมายไหม เออ เวลามันมาแบบหลายๆตัวอะไรเงี้ย โอ้ตาย อ่ะ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับ จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิว โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Samsung นะครับ รุ่น Galaxy S ห้า ในปี สองพันยี่สิบสอง เน้นเฉพาะเรื่องของการใช้เล่นเกม ROV นะครับ อืม ประมาณนี้เนี่ย แรมก็ อันนี้คือแรมสองกิกนะ แล้วก็รอมเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็น สิบหก หรือ สามสิบสอง แต่ไม่เป็นไร ถ้า ถ้า ถ้ามันโหลดมาได้ ก็จบแล้วเรื่องรอมนะครับ ไม่ ไม่เป็นปัญหา ไม่ใช่ประเด็นอะไรมากมายเนาะ แล้วก็ เอ่อ สิ่งที่มันจะ เอ่อ แต่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่า อันนี้แถมให้นะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อสมัยนี้นะครับ แล้วเราแบบมาเห็นคลิปนี้ แล้วเราคิดว่า โอ้ย นี่แรมสอง สภาพแรมสองมันได้แค่นี้เหรอ อย่า อย่าเพิ่งคิดแค่นั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นปัจจุบันในยุคนี้นะ ต่อให้แรมสองนะครับ รอมสามสิบสอง เนี่ย สิ่งที่มันจะได้เปรียบเครื่องเก่าเครื่องนี้ก็คือเรื่องของ ซี พี ยู นะครับ รวมทั้ง จี พี ยู นะ เอ่อ Graphic Processing Unit นะครับ คือมันจะมีหน่วยประมวลผล การแสดงผลแยกออกมาจาก ซี พี ยู ต่างหากอะไรแบบนี้นะ ทำให้การเล่นเกมเนี่ยมันราบรื่นยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ ในขณะที่แบบมันแรมเท่ากัน รอมเท่ากันอะไรแบบนี้นะ ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินว่า เอ้ย ซื้อโทรศัพท์สมัยนี้ ถ้าแรมสองได้แค่นี้ งั้นผมต้องเอาแรมสาม แรมสี่ ซึ่งแน่นอนมันจะต้องมาพร้อมกับราคาที่สูงกว่า นะครับอืมโอเคก็เพราะว่าเรายังหาเงินไม่ได้เนาะทั้งหมดทั้งมวลก็จะตกเป็นภาระของพ่อแม่ผู้ปกครองเหมือนเดิมนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์นะฮะน้ำลายน้ำลายร่วง ใช่กดแชร์แชร์ subscribe นะครับแล้วก็ท้ายนี้ก็ขอมอบโทรศัพท์เครื่องนี้ให้เป็นอุปกรณ์การศึกษาสำหรับครับนะครับอ่ะมามามารับ <laughs> เอา
ขอเป็นวัยรุ่นเทดีหน่อยนะกันนะครับ
สวัสดี <laughs> ฉันนี่รุ่นแม่เธอเลยนะน้องแม่เธอไม่กี่ปีเองนะโอเค
อ่ะก็มันประสบปัญหาเช่นเดียวกับ iPhone ห้า ของแม่เรานะครับ ก็คือตัวแอปหลาย ๆ แอปนะ แต่ว่าจะยกตัวอย่างแอปเดียวก็คือ YouTube เปิดแอป YouTube กัน คือมันจะเล่น YouTube ไม่ได้นะครับ พอมาที่หน้า YouTube เอ่อ เปิดแอป YouTube ขึ้นมามันจะบอกว่าให้อัปเดต พออัปเดตเสร็จปุ๊บมันจะเด้งไป Play Store ใช่ป่ะ เออ แทนที่มันจะมีปุ่มว่าอัปเดต แต่มันเป็นปุ่มเปิดนะครับ พอเรากดเปิด มันก็จะกลับไปที่แอป YouTube เหมือนกันเลย เหมือนกันเดะเลยนะครับ <laughs> อ่า แล้ววิธีแก้ก็คือนะครับ วิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็คือเข้าไปที่แอปเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่ง เอ่อ ของฝั่ง Google เนี่ยก็จะเป็น Chrome นะครับ C H R O M E นะ แล้วก็เข้าไปที่แอป
เนี่ยมันเบิ่งมาได้ปะ
YouTube นะครับ เออ ไม่ใช่ เข้าไปที่เว็บ YouTube ขอโทษ
มันเข้าหม้องใด
ต้อง ต้องเลือกที่มันเป็นตัว M อ่ะ ไม่งั้นก็ลบแอป YouTube ออกไปก่อน อ่า ลบแอป YouTube ก่อน อย่าพยายามโยกไปโยกมามากเครื่อง
ถอนการติดตั้งแล้วปะ
ใช่
เกือบกูรุดอีกแล้ว สามหนึ่งห้าลูกขาด ว่าคงเกือบกูเลยเนาะ พี่เนน เฮ้ยแล้วถ่ายคลิปอยู่ sorry sorry
นั่นทำไมมันยังมีอ่ะ
นั่นคือกด ดูละ
กดค้างเหรอ แบต แบตต่ำ ออกออก
ไม่ได้
เออ อืม เพื่อนบอกว่าเพื่อนล้างเครื่องแล้วนั่นเนี่ย
นี่ดิ
อ่า แบบนี้นะฮะ วิธีการแฮ็ก วิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนาะ ทำไงได้เราด้อยโอกาส
มันก็ค้นหา